ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
เรามากันยังสายต่อไปเลย ตอนนี้สายต่อไปรออยู่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นสายของคุณบอยนั่นเอง คุณบอยเนี่ยมากับเรื่องที่บอกว่าเล่นสนุกจนเจอดี โอ้ น่าฟังนะ ใครที่เล่นสนุกแล้วแบบเผลอพลั้งอะไรไปเยอะแยะเนี่ยอาจจะเจอดีแบบเรื่องนี้ได้ แล้วเรื่องนี้คุณบอยบอกว่าเป็นเรื่องที่คุณพ่อเล่าให้ฟังครับ เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านในจังหวัดนครราชสีมานะฮะเมืองย่าโมผ่านมาสักประมาณ 40 ปีด้วยกันนะฮะและตอนนี้คุณบอยอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยครับ สวัสดีครับคุณบอย
สวัสดีครับ
ครับผมมาถึงเรื่องของการเล่นสนุกจนเจอดีบ้างครับบอย เรื่องที่บอกว่าอุ้ยเนี่ยพี่คุณพ่อเล่าให้ฟัง 40 ปีแล้วนะ ที่บ้านที่โคราชนู่นน่ะนะมาลองเล่าให้ฟังหน่อยสิครับว่าเรื่องที่คุณพ่อเล่าให้ฟังเนี่ย มันเป็นยังไงครับ เชิญได้เลยครับ
โอเคครับก็ขอพูดก่อนนะฮะสวัสดีพี่ตั้มแล้วก็แอดมินทุกๆท่านนะฮะรวมถึง FC ชาวเดอะช็อคทุกๆคนเลยนะครับ
อืม ครับ
ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พ่อผมเล่าให้ฟังครับประมาณ40ปีที่แล้ว
เอ่อ
พ่อผมเล่าว่าแต่ก่อนเนี่ย ปู่ชอบไปหาของป่าครับ พ่อผมเด็กๆก็ชอบตามต้อยๆไปด้วยนะฮะไปในป่าอะไรอย่างนี้ครับก็จะจดจำเส้นทางไว้ว่าตรงไหนเป็นตรงไหนบ้างปู่ก็มักจะบอกเสมอว่าอย่าเล่นอะไรแผลงๆนะเราอยู่ในป่าในเขาไม่ควรทำ
ถูก
จนพ่อจำเส้นทางหนึ่งได้ครับมันเป็นเส้นทางเป็นทางป่าช้าเก่า ชาวบ้านเลิกใช้กันนานมากแล้วครับ
อืม
ถ้าตรงไปอีก4 กิโลก็จะมีวัดร้างอยู่ประมาณนั้นฮะ
ครับ
จนกลับบ้านไปช่วงเย็นเนี่ย พ่อผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมขอเตรียมตัวอาบน้ำนอนก่อนนะพ่อ ที่จริงแล้วพ่อผมเนี่ยไม่ได้ไปนอนหรอกครับแต่ว่าคิดแผนที่จะไปเล่นสนุกในป่าครับ
อ้าว
ในเส้นทางที่ผมบอกไปในตอนต้น
ครับ
ใช่ครับ พ่อผมเนี่ยก็เตรียมตัวก็หมกตัวอยู่ในห้องเลยฮะก็รอปู่กับย่าเนี่ยหลับกันก่อน ที่จะแอบหนีออกไปจนตกดึกได้ประมาณช่วง 2-3 ทุ่มครับ
อืม
ตอนนั้น 2-3 ทุ่มพ่อผมก็ออกมาแอบดูก็เห็นในบ้านหลับกันหมดแล้ว ก็ได้ที่ได้ทางเลยฮะที่จะออกไปคือพูดก่อนว่าพ่อผมเนี่ยเป็นคนไม่กลัวผีครับ
อืม
ค่อนข้างจะจิตแข็งมากๆเลยที่จะกล้าทำอะไรบ้าบ้าบิ่นอะไรแบบนี้ครับ
ครับ
ก็ออกมาข้างนอกคนเดียวครับก็เพราะว่าคนในบ้านหลับกันหมดแล้ว
อืม
ดูลาดราวเรียบร้อยออกมาก็ตรงเข้าไปในป่าเลยครับ
ไปคนเดียว
เดินตรงเข้าไปเลยคนเดียวครับคนเดียว
โอ้ โฮ
แต่ก่อนป่าค่อนข้างเยอะครับพ่อบอกว่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มันอาจจะมีแต่ว่าก็ ไม่ได้เยอะเหมือนแต่ก่อนแล้ว ก็เดินตรงเข้าไปในป่าเลยครับ พ่อบอกว่าวันนี้มันแปลกมาก เพราะเสียงแมลงเสียงอะไรปกติแล้วในป่ามันต้องมีเสียงใช่ไหมครับ
ถูก
เสียงพวกแมลงอะไรอย่างนี้แต่พ่อบอกว่า
จิ้งหรีดเลไล
คืนนั้นไม่มีแม้แต่เสียงแมลงเสียงอะไรเลยครับ
เงียบกริบ
บางทีก็รู้สึกแบบมีลมพัดมาบ้างเย็นๆแต่หันไปดูรอบข้างคือไม่มีอะไรขยับเลยไม่ว่าจะเป็นสองข้างทางรอบตัวทุกอย่างมืดสนิทครับไม่มีอะไรขยับแม้แต่น้อยพ่อเขาแบบ ไม่ได้สนใจอะไรก็เดินตรงไปต่อเรื่อยๆมันจะมีจุด mark บอกทางอยู่ครับเพราะว่าปู่เนี่ยจะทำจุด mark ไว้เหมือนแบบบางทีอาจจะหลงลืมทางประมาณนี้พ่อก็เดินตามไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนไปถึงจน ทางป่าช้าเก่าครับ พ่อผมก็บอกว่าก้าวแรกที่เข้าไปถึงเนี่ยลมนี่โชกเข้าหน้าเลยครับ
อืม
เพราะผมลงโชกเข้าหน้ามากลิ่นเหม็นเน่ามาเลยเพราะว่ามันเป็นป่าช้าเก่าครับมันก็ต้องอาจจะมีกลิ่นเหม็นๆบ้าง
ครับ
พ่อก็เดินเข้าไปพ่อผมก็เลยอุทานขึ้นมาว่า ลมอะไรวะ แรงจัง ต้นไม้สักต้นก็ไม่เห็นขยับ
โอ้
พ่อผมก็พูดอย่างนั้นไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นพ่อผมก็เดินตรงเข้าไปต่อเลยครับคือมันก็จะมีตรงที่เผาศพของเผาศพโบราณ แต่ก่อนชาวบ้านจะมาใช้กันครับก็อาจจะเผาไม่หมดบ้างหมดหรือว่าหมดบ้างก็จะฝังรวมๆไปฝังแต่ละหลุมแต่ละหลุมครับก็จะฝังแยกๆแยกๆกันไป มันก็จะนูนๆขึ้นมาใช่ไหมครับ
อืม
ด้วยความที่พ่อผมเป็นเด็กแล้วติดสนุกติดเล่นพ่อผมก็วิ่งข้ามทั่วเลยครับวิ่งข้ามหลุมกระโดดเล่นบนหลุมบ้าง หรือว่าเตะดินเล่นบ้างตามภาษาเด็กนะฮะก็เขาอยากจะเล่นก็กระโดดเล่นไปมาเล่นไปมาจน
อืม
ไปสะดุดตากับหลุมหลุมหนึ่งครับ
ครับ
หลุมนี้ค่อนข้างจะทบดินสูงมากๆซึ่งมันแปลกให้คิดภาพนะว่ามันเหมือนกับเป็นรังของปลวกประมาณนั้นนะครับที่จะดินผุดออกมาใหญ่ๆเลย
อ๋อ
คือมันจะเป็นอย่างนั้นเลยครับก็คือมันผุดออกมาพ่อก็ กินเล่นสนุก ไปกระโดดเล่นบ้างไป
กระโดด
สไลด์บ้างคือเล่นสนุกเลยครับ
ครับ
คือทำอะไรตรงนั้นเล่นสนุกเลยคือก็ไม่ได้สนใจอะไรว่าสิ่งรอบข้างจะเป็นอะไรยังไงคือเขาคิดว่าตรงนี้คือที่ของเราเพราะมีเราอยู่คนเดียว
อืม ครับ
เขาก็คิดอย่างนั้นเขาก็เลยเล่นสนุกในตามที่ตัวเองอยากจะเล่นครับ
ถูก
พอไปได้สักระยะสักเวลาใหญ่ๆเขาก็คิดที่ว่าอยากจะกลับบ้านเนี่ยก็เลยเดินกลับบ้าน
อืม
พ่อผมบอกว่าตอนที่กลับบ้านเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนมีคนเดินตามบ้าง ได้กลิ่นบ้าง ลมมาบ้างเย็นระเยือกบ้าง แล้วก็มีเสียงเรียกขึ้นมา นบ นบ
อืม
นบ เสียงออกใหญ่ๆแต่เป็นเสียงผู้หญิงค่อนข้าง เสียงค่อนข้างดุดันเข้มแข็งมากๆพ่อผมก็ตอนนั้นไม่ได้สนใจเดินไปเรื่อยๆก็ยังมีเสียงเรียกอยู่อีก นบ นบ นบพ่อผมก็งงนะเพราะว่าจะมีใครรู้ชื่อของเราประมาณนี้นะฮะเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
จนพ่อผมทนไม่ไหว หันไปหาปลายเสียงก็ไม่มี ลมก็พัดมาแต่ทุกอย่างก็ไม่ขยับพ่อผมก็เลยพูดขึ้นไปว่า กูไม่สนใจหรอก จะใครอะไรก็ช่าง
อืม
พ่อก็พูดแค่นี้
ครับ
ก็คือก็เดินกลับบ้านไปเลยทุกอย่างก็ปกติคือไม่มีเสียงเรียกไม่มีอะไรเลย
อืม
เดินไปเรื่อยๆจนถึงบ้านทุกอย่างก็ปกติพ่อปู่กับย่าก็ยังนอนอยู่พ่อก็เลยรีบใส่โอกาสเข้าบ้านนอนไปเลยครับ พอรุ่งเช้าขึ้นมา พ่อผมเนี่ย เป็นคนที่ชอบไปเดินเล่นตามเถียงนา คนสมัยก่อนนะครับน่าชอบไปเดินตามเล่นเถียงนาอะไรอย่างนี้ก็ลุกขึ้นมา
ครับ
จะไปเดินเล่น ตั้งแต่เช้าตรู่เลยครับก็เดินเล่นไปเรื่อยๆก็เจอชาวบ้านที่รู้จัก
ครับ
แต่ก่อนพวกคนต่างจังหวัดจะชอบทักทายกันใช่ไหมครับเวลาเจอหน้ากันอะไรอย่างนี้
เออ
แต่ เขาทักทายขึ้นมาว่า เฮ้ย เดี๋ยวนี้ลายนะเนี่ยเอาสาวที่ไหนมาวะ
นั่นแน่
พ่อผมก็นิ่งแล้วนิ่งแล้ว
นบ
คิดในใจ
อืม
สาวคนไหนวะที่เอาสาวที่ไหนมา
นบเอาสาว
เพราะว่าไม่ได้เพราะว่าพี่จำได้ไหมครับก็ออกบ้านก็ออกมาเพียงคนเดียวแถมที่บ้านก็มีแค่ปู่กับย่า
ครับ
เท่านั้น
อือฮึ
ไม่ได้มีใครนอกจากนั้นเลย พ่อก็คิดว่าอ๋ออาจจะอำเล่นตามภาษาเนี่ยคนรู้จักกันประมาณนี้นะฮะ
อือฮึ
ก็เลยตัดบทไปว่างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ครับ
พ่อก็เดินตรงไปเรื่อยๆเลยครับเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ระหว่างทางก็มักจะมีคนทักแบบนี้ตลอด
เอ้ยนบ
เฮ้ย
มากับสาวอืม
ใช่ใช่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาสาวที่ไหนมาเนี่ยเฮ้ยใครอ่ะ เฮ้ยไปไหนอ่ะเนี่ยไปไหนกันเนี่ย จนพ่อผมก็เก็บความสงสัยเอาไว้ในใจแต่ก็ไม่ได้ ถามอะไรว่าเห็นอะไรกันพ่อผมไม่ได้อยากรู้อาจจะ นัดกันอำเล่นหรือเปล่าแต่มันแปลกที่ว่า บางคนเขาก็ไม่รู้จักกันจะมาอำเล่นกันได้ยังไงอะไรอย่างนี้ครับ
อืมอำไปเป็นเรื่องเดียวกันเลยหมดเลยอะ
ก็ ใช่ครับจนเดินไปถึงตรงเถียงนาเป็นที่ที่พ่อผมเนี่ย ชอบนั่งเล่นหรือว่าบางทีก็มาเฝ้าบ้างอาจจะมีนกมีอะไรมาอย่างนี้ก็จะได้ไล่ไป ก็ไปนั่งเล่นก็เป็นที่หลับนอนของพ่อผมด้วยก็นั่งเล่นปกติ
ครับ
จนพ่อผมเนี่ยรู้สึกเพลียรู้สึกง่วงเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยออกไปเล่นจนดึกดื่นก็ไม่รู้กลับมาช่วงเวลาไหนแต่มันดึกมากๆพ่อผมก็เลยอยากจะนอนพักสักหน่อย ก็เลยเอียงตัวนอนในเถียงนานั้นเลยครับ พ่อบอกว่าตอนที่หลับเนี่ย พ่อก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นฝันหรืออาจจะเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ สิ่งที่พ่อฝันเนี่ย พ่อฝันเห็นหญิงสาวคนหนึ่ง จูงมือลูกอยู่ ในฝันคือสภาพแบบ ตามเนื้อตัวเต็มไปด้วยรอยบาดแผลเนื้อหนองนี่ไหลเต็มไปหมดเลยครับแม้แต่เด็กก็ตามก็แบบ เนื้อหนองนี่ไหลเต็มตัวไปหมดคือพ่อบอกว่ากลิ่นมันได้กลิ่นเหมือนได้กลิ่นจริงๆเลยอะครับคือเหม็นเน่าไปหมด
อืม
ในฝันนี่คือแบบ เป็นผู้หญิงที่ตัวค่อนข้างจะไม่ค่อยใหญ่มากเล็กๆนิดนึงแล้วก็จูงมือกับลูกชาย
ครับ
แต่ว่าสภาพนี่คือแตกต่างกับร่างกายอันตัวเล็กมากเลยครับ
อืม
พ่อจนเขาเนี่ยพูดขึ้นมาว่า มึงทำกูทำไม รังแกกูทำไมกูไปทำอะไรให้มึง
อา ครับ
พ่อผมก็งงคิดในใจทำอะไรไว้อะไรประมาณนี้ครับก็เลยตอบกลับไปว่า ผมไม่ได้ไปทำอะไรใครเลยนะครับ ผู้หญิงคนนั้นก็พูดขึ้นมาอีกมึงรังแกกู
อืม
แล้วพ่อผมก็สะดุ้งตื่น ก่อนที่พ่อผมจะดุ้งตื่นนั้นพ่อผมเล่าว่า ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยพยายามวิ่งเข้ามาหาพ่อผม
ครับ
มันเร็วมากๆมันเหมือนแบบเขาอยู่ไกลนะครับแต่สิ่งที่เขาวิ่งเข้ามาเขาวิ่งเหมือนแบบไม่ใช่คนตัวเล็กในอย่างที่พ่อผมคิดเอาไว้เลยอะครับ เขาวิ่งมาไวมากๆจนพ่อผมเนี่ยสะดุ้งตื่นขึ้นมาเลย พ่อผมนั่งคิดทบทวนแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่พ่อผมก็ไม่ได้ใส่ใจหรือว่าสนใจก็ปล่อยผ่านไปก็เลยคิดว่าเหนื่อยแล้วต้องเข้าบ้าน
อา
เขาอาจจะแบบคิดในใจอาจจะเหนื่อยตัวเองอาจจะเหนื่อยหลายๆเรื่องเพลียหลายๆเรื่อง ก็เลยขอเดินกลับบ้านดีกว่าไปนอนที่บ้าน
ครับ
ก็เดินไปเรื่อยๆจนถึงบ้าน คราวนี้ปู่นั่งอยู่ตรงในบ้านแต่เปิดประตูเอาไว้ พ่อเดินเข้าไป สักแป๊บหนึ่งปู่ทักขึ้นมาเลย มึงไปเอาใครมา พ่อก็งงนิ่งแล้ว เพราะว่ามันเหมือนกับตอนที่เราโดนทักตอนนั้นเลยตอนที่เราเดินออกไปข้างนอก
อืม
ตอนนั้นก็เงียบงงว่าพ่อพูดอะไรก็เลยถาม ผมไม่ได้ไปเอาใครมานะครับพ่อ
เออ
ปู่ก็เลยพูดขึ้นมาว่า เขากำลังอาฆาตมึงอยู่มึงไปเอาใครมา พ่อมันก็นิ่งไปสักพักใหญ่ๆนิ่งไปสักพักหนึ่งจนนึกคิดได้ขึ้นมาว่า หรือว่าเป็นเรื่องเมื่อคืนวะที่เราไปเล่นในป่าช้าเก่า
โอ้
เพราะว่าไปกระโดดข้ามนู่นข้ามนี่เพราะว่าพ่อผมรู้ความแล้วว่าไอ้สิ่งนี้มันคืออะไร
ครับ
เขาก็คิดแต่ว่าไม่กล้าบอกสาเหตุแรก กลัวพ่อรู้แล้วจะตีเพราะว่าพ่อสอนสม่ำเสมออย่าไปเล่นในป่าคนเดียวมันไม่ใช่ที่เล่น
อืม ครับ
กลัวปู่จะรู้เดี๋ยวจะตีเอา ก็เลยตอบปัดปัดไปว่า ผม ไม่ได้ไปทำอะไรใครไว้เลยผมไม่ได้ไปเอาใครมา แล้วผมขอตัวไปนอนนะพ่อรู้สึกมึนๆหัวนิดนึง
อ๋อ
ปู่ก็ยังจ้องอยู่หน้าประตูนั้นไม่ละสายตาเลยแม้แต่ครั้งเดียว ต้องพูดก่อนนะครับพ่อผมบอกว่าปู่เนี่ยเป็นพรานเก่า อาคมพวกคาถาอะไรมักจะมี ปู่ผมเนี่ยจะเขียนยันเอาไว้แล้วก็จะติดไว้ตรงหน้าประตู
ครับ
ติดไว้ตรงหน้าประตูก็ปู่เนี่ยจ้องข้างหน้าไม่ละสายตาเลย ตอนนั้นก็พ่อก็เดินผ่านไปเหมือนแบบปู่อาจจะไม่สนใจแล้วว่าประมาณขอโทษนะอาจจะมาแบบมึงอย่าทำอะไรก็ทำประมาณนั้นนะฮะ
อืม
ก็พ่อก็เลยเดินเข้าไปในบ้านเลยครับก็นอนก็มานั่งคิดกับตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นทบทวนสิ่งต่างๆว่าเราไปทำอะไรไว้แล้วสิ่งที่พ่อเห็นทำไมเราไม่เห็นเลย เห็นแค่
อืม
เขาจนพ่อผมนึกขึ้นมาได้หรือว่าเป็นคนคนเดียวกันกับในฝันวะ
โอ้นี่
พ่อผมคิดแล้ว
ใช่
ตอนนั้นสงสัยแต่ไม่ได้กลัว ก็นอนลง จนกระทั่งตกดึก พ่อผมนั้นปวดท้อง ต้องพูดก่อนครับว่าห้องน้ำบ้านพ่อผมเนี่ย จะอยู่ออกไปจากข้างนอกครับอยู่ห่างประมาณ 30-40 เมตร
โอ้โฮ
จะอยู่ห่างออกไปคือห้องน้ำค่อนข้างจะไกลพอสมควร
อืม ครับ
พ่อผมเนี่ยก็เดินลงบันไดจะเป็นบ้านไม้เสียงแบบเอียดอาร์เอียดอาร์ลงไป ก็เดินตรงไปเข้าห้องน้ำคือแต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่จับสอยกันไม่ได้เหมือนกับทุกวันนี้นะฮะ
อืม
ก็มันก็จะมีป่ามีอะไรรอบตัวเต็มไปหมดเพราะว่า ปู่เป็นคนชอบหาของป่าเนื่องจากเป็นพรานเก่าด้วยก็ชอบอะไรที่มันเกี่ยวกับป่าเขาก็เลยตั้งลึกกว่าหน่อยนิดลึกกว่าคนอื่นนิดนึง
อืม
ก็เลยเดินไปเข้าห้องน้ำตอนนั้นก็เดินเข้าห้องน้ำปกติ คือแต่ก่อนเนี่ยบอกห้องน้ำยังไม่มีไฟนะครับคือมืดๆตึบๆเลย ใช่ครับเพราะว่าครอบครัวไม่ได้มีตังค์ขนาดนั้นแต่ก่อนไงก็เลยมืด เข้าห้องน้ำปิดประตู อยู่ในห้องน้ำไปได้สักระยะหนึ่งใหญ่ๆเหมือนจะปลดทุกข์ใกล้จะเสร็จแล้ว
อืม
พ่อผมบอกว่ารู้สึกเหมือนมีคนอยู่หน้าประตู รู้สึกว่าเหมือนมีคนยืนอยู่เพราะว่ามันตรงประตูเนี่ยมันจะเห็นเป็นเงาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแสงพระจันทร์เนี่ยมันกระทบมาเห็นเหมือนมีคนยืนอยู่
เออๆ อา
พ่อผมก็คิดว่าอาจจะเป็นปู่หรือย่าก็ได้ใช่ไหมฮะอาจจะเข้าอยากจะเข้าห้องน้ำก็เลยทัก
ๆครับ
เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงผมเข้าห้องน้ำอยู่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ๋อ
แต่ พ่อผมเนี่ยได้ยินเสียงเย็นเลยเยือกตอบกลับมาครับ คำเดิมเลยครับ มึงรังแกกูทำไม
คือ อุ๊ย
กูไปทำอะไรให้มึง พ่อผมสะดุ้งแล้วตอนนั้น พ่อผมเนี่ยรู้สึกมันเย็นๆเลยมองหน้าขึ้นไปข้างบน ข้างบนเนี่ยมันจะเป็นช่องระบายอากาศนะมันจะเป็นช่องระบายแบบใหญ่ๆเอาหลังคาปกเอาไว้มันจะเป็นช่องระบาย มันพ่อเนี่ยก็เห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย เอาหน้าเนี่ยสอดเข้าไปในรูเหมือนพยายามที่จะเข้ามาให้ได้เลยครับ
โอ
น้ำห้นองนี่ไหลเต็มเลยครับตานี่ขาวโพลงกลิ่นนี่เหม็นมาก พ่อผมแบบโอ้โหตอนนั้นกลัวก็กลัวแต่ตั้งสติสู้เสือเลยครับ คือแบบ พ่อผมก็เลยพูดสวนขึ้นมาว่า มึงจะมาหลอกหลอนกูทำไมเดี๋ยวกูก็สาปส่งมึงให้ตายอีกรอบเลยเอาแล้ว ข่าวนี้พ่อผมบอกมันโกรธกว่าเดิมอีกครับ
อืมควรโกรธแหละ
คือผู้หญิงคนนี้คือแบบ
อืม
ก็พูดคำเดิมมึงรังแกกูทำไมกูทำอะไรให้มึงพูดแบบมันพูดเรื่อยๆแล้วหนักเข้าหนักเข้าคือ พยายามที่จะเข้ามาให้ได้เลยอะครับ พ่อเดี๋ยวพยายามที่จะเอาชีวิตพ่อให้ได้คือที่พ่อผมเล่าให้ฟังความรู้สึกตอนนั้นคือมันเหมือนคนที่อยากจะฆ่าเราแบบอาฆาตแค้นมากๆแล้ว พ่อผมเนี่ยไปพูดคำคำนั้นอีกอาฆาตเข้าไปใหญ่อีก พ่อผมคิดในใจคำขู่ไม่ได้ผลเหมือนเขาแบบตอนนั้นใจพ่อผมก็เริ่มหวั่นแล้ว ทำอะไรไม่ถูกเปิดประตูวิ่งแจ้นเลยครับ
เออ
แผนที่สองวิ่งเลยไม่สนแล้ว คือวิ่งเลยจังหวะที่พ่อผมหันหลังเนี่ย สภาพนี่วิ่งตามอุ้มลูกมาเลยครับอุ้มลูกมาแล้วก็แบบน้ำหนองนี่ไหลเต็มคือ
อ๋อ
ดวงตานี่อาฆาตมากๆขาวโพลนเนี่ยวิ่งตามแบบจะเอาชีวิตให้ได้พ่อวิ่งเข้าประตูเปิดปุ้มตะโกนลั่นบ้านเลยครับ
อืม ครับ
พ่อพ่อ ผีหลอกผีหลอกเนี่ยผีอะไรไม่รู้มันหลอกผมเนี่ยมันหลอกในห้องน้ำเนี่ย พ่อพ่อตื่นตื่นผีหลอกโอ้ตะโกนลั่นบ้านเลยครับตอนนั้นพ่อผมก็สะดุ้งตื่น
เออ
เพราะว่าเสียงมันดังมากไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นปู่สะดุ้งตื่นขึ้นมาเปิดประตูมามองหน้าประตูพ่อผมไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรแล้วประตูก็ยังไม่กล้าปิดเลยครับ พ่อก็บอกพ่อโดนผีหลอกพ่อโดนผีหลอกตามผมมาหน้าประตูพ่อพ่อดูดิพ่อ ปู่ก็มอง ปู่ก็บอกว่ากูบอกมึงแล้วแท้ๆ พ่อปู่ก็เลยเดินเข้าไปในห้องไปหยิบพระมาเป็นพระของปู่ผม
ครับ
ปู่ก็นั่งขัดสมาธินั่งสวดอะไรสักอย่างหนึ่งสวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพ่อก็มองสายตาไม่ละเลยครับคือ ผู้หญิงคนนั้นมองสายตาแบบ พยายามที่จะเข้ามาหาให้ได้คืออาฆาตแค้นไม่ว่าจะเป็น เด็กเด็กคนนั้นก็พยายามอาฆาตแค้นเป็นเด็กผู้ชายนะฮะอาฆาตแค้นมากๆคือพยายามที่แบบ คือทั้งสองคนนั้นพยายามอยากจะเข้ามาเอาพ่อผมไปให้ได้คืออาฆาตแค้นสุดๆตอนนั้นพ่อผมกลัวทำอะไรไม่ถูก
โอ้
ปู่ก็ท่องคาถาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงสักระยะหนึ่งปู่ตะโกนขึ้นมาว่า มึงไม่มีสิทธิ์มาทำลูกกูมึงออกไปซะก่อนที่กูจะทำอะไรพวกมึงมากกว่านี้
โอ้ โคตรเท่
แล้วทีนี้ผีที่อยู่ข้างหน้านั้นจู่ๆก็หายไปเลยครับ
ครับ
หายไปเลยต่อหน้าต่อตาตอนนั้นพ่อผมช็อกมากทำอะไรไม่ถูก พ่อผมก็ลนจนปู่พูดขึ้นมาว่า กูบอกมึงแล้วใช่ไหม ในป่าในเขาไม่ใช่ที่ที่ให้มึงเล่น กูก็เคยเจอมาเหมือนมึงหนักกว่ามึงกูก็เคย
อืม
แต่มึงไม่มีอะไรเลยมึงมีแค่ตัวของมึงตัวเปล่าแต่มึงกลับมาไปเล่น เขาจะเอาชีวิตมึงมึงคิดอะไรบ้างไหม พ่อผมก็ตกใจพ่อผมบอกพ่อผมคิดแล้วพ่อเลยถามว่า แล้ว พ่อรู้ได้ยังไงว่าผมเข้าไปในนั้นน่ะ
เออ
ปู่ก็เลยพูดขึ้นมาว่ามึงไม่จำเป็นต้องรู้อะไรทั้งนั้นแหละ แต่มึงควรจำในสิ่งที่มึงทำเอาไว้ห้าม ไปเล่นในป่าคนเดียวหรือทำอะไรแผลงๆที่เด็ดขาด
อืม
รุ่งเช้ามึงเตรียมตัวไปบวชซะ
อืม โอ้โฮ
บวชให้เรียบร้อยซะนะ มึงจะทำหรือไม่ทำนั้นก็เรื่องของมึงแต่กูถือว่ากูพูดแล้ว พ่อผมก็รับฟังแล้วก็ทำใจจะยอมบวชแต่โดยดีครับเพราะว่ามันอาจจะบานปลายไปมากกว่านี้เพราะว่าพ่อผมนะเพราะว่าปู่นั้นแค่ไล่ไปเฉยๆแค่ไล่ไปเฉยๆเพราะว่าไม่ได้ทำอะไรมากไปกว่านั้น
โอ้ อืม
พอรุ่งเช้ามาก็ เตรียมบวชเลยครับ เตรียมบวชเลยวันนั้นเลยวันที่โดนเลยครับตื่นเช้ามาเตรียมบวชเลย
ครับ โอ้
ก็ในตอนที่ พ่อบอกว่าก่อนที่จะบวชเนี่ย ยังเห็นยังมานั่งผู้หญิงคนนั้นกับเด็กคนนั้นเนี่ย ยังมานั่งอยู่ตรงศาลาอยู่เลยครับ
เหรอ
พ่อผมเนี่ย บอกกับญาตินั่นไงนั่นไงที่มา ทุกคนหันไปมอง ไม่เห็นใครทั้งนั้น ไม่มีเลยแต่แม้แต่คนเดียว จนทุกคนเนี่ย
อืม
บอกกับพ่อว่ากังวลแล้วนะ อย่าคิดมากอย่าคิดมากอย่านึกถึงเขาอีกอย่านึกถึงเขา
ครับ
ทำตัวปกติซะ พ่อก็โอเคทำตัวปกติ แล้วก็บวช ตอนที่บวชตอนนั้นนะครับต้องพูดเลยว่าพ่อผมบอกเลยนะ ไม่ว่าจะหน้ากุฏิเอ่ยก็โดนมาไม่ว่าจะในฝันก็มากลิ่นก็มาเสียงก็มาคือมาตลอดมาทุกวันมาจนพ่อผมเนี่ยแบบ
แค้นอะ อืม
คิดในใจเลยว่าขนาดเราอยู่ในผ้าเหลืองนะเนี่ย ทำไมเขาแบบยังไม่ลดละที่จะมาหาเราเลย
ครับ
จน แต่ว่าที่เขามาเขาไม่เคยล้ำเส้นนะครับเขาไม่เคยที่จะก้าวกายมาในกุฏิแม้แต่น้อยคือจะไม่ก้าวกายมาอาณาเขตของกุฏิเลยหรือว่า ทำร้ายมากกว่านั้นหรือจะมาหลอกหลอนคือจะมาให้เห็นเป็นตัวเป็นตนเหมือนจะสื่อว่าพ่อก็บอกว่าเหมือนอยากเหมือนให้รู้นะว่าเขายังอยู่
อืม
ควรทำในสิ่งที่ตัวเองก่อกรรมเอาไว้ซะประมาณนั้นนะครับ พ่อผมก็บวชจนเสร็จสับเรียบร้อยแต่หลังจากนั้นพ่อผมก็พูดเลยนะว่าหลังจากสึกออกมา ก็ไม่เจออีกเลยแต่ก่อนที่จะสึกก็ยังเจออยู่ครับก็มาเห็นอยู่ตรงข้างหน้ามายืนมองอยู่กับลูกชายอยู่คนหนึ่ง
อืม
มายืนมองก่อนที่จะสึกเพราะว่าหลวงพ่อก็หาฤกษ์หาลาภให้ว่าควรสึกวันไหนดี ก็จนได้วันสึกก็สึกเรียบร้อย จน หลังจากสึกจากมานั้นก็ไม่เจอเรื่องราวอะไรแปลกๆจากผู้หญิงคนนี้อีกเลยครับ พ่อก็สอนกับผมว่าวันหลังไปไหนหรือไปเที่ยวในป่าในเขาก็ถ้า
ครับ
ก็ไม่ควรออกไปไหนดึกๆถ้ามีเต็นท์ก็ให้ปูนอนเลย
ครับ
อย่าคิดถึงเรื่องผีให้คิดถึงสัตว์ร้ายสัตว์มีพิษบ้างประมาณนี้เขาก็เตือนสติผมด้วยในทั้งเรื่องสิ่งลี้ลับก็ดีแล้วก็เรื่องสัตว์ป่าก็ดีครับก็จบแล้วครับสำหรับเรื่องพ่อผม
ครับ จบแล้วเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย กำลังสนุกเลยโอ้เอานะฮะอันนี้คือเรื่องที่คุณพ่อนบเล่าให้ฟังนะครับคือก็ต้องบอกเลยว่า
ใช่ครับ
<coughs> ถ้าย้อนกลับไป40ปีนั่นน่ะ จะใช้คำว่าอะไรเดี๋ยวก็คงจะต้องขออนุญาตคุณพ่อด้วยนะครับว่าคุณพ่อก็หามไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะ เอาง่ายๆก็คือแบบภาษากายคือนักเลงอ่ะไม่กลัวใครเว้ยกูจะไปเล่นน่ะป่าช้ามีที่ไหนกระโดดข้ามหลุมฝังศพอ่ะ
ใช่ ใช่ครับ
ดึงแล้วก็ไปกระโดดใส่ หลุมอะไรสักหลุมหนึ่งที่มีความสูงของการถมของดินเนี่ยมากกว่าหลุมอื่นๆอีกแล้วก็ไปคงจะแบบเหมือนอารมณ์เด็กๆนะผมก็นึกถึงสมัยตอนผมอยู่บ้านนอกอ่ะผมก็ไปอยู่เถียงนาอะไรเงี้ยพอเจออะไรที่มันเป็นคล้ายๆดินสูงๆนะฮะทุกท่านน้องบอยผมก็จะชอบแบบ
ใช่ครับ
เอาตัวผมอ่ะไป tackle เหมือนเป็นนักรักบี้อ่ะมันแข็งแรงใช่ไหมปังปังอะไรอย่างเงี้ยให้มันทลายให้มันพังให้มันเราดูแล้วเรามี
ใช่ใช่ครับ
power เรายิ่งใหญ่อยู่คนเดียวในพื้นที่ของเราอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่า สิ่งและก็การกระทำที่คุณพ่อนบตอนนั้นทำไปเนี่ยมันมีผลกลับมาอันดับแรกเลยก็คือคืนนั้นหลังจากที่คุณพ่อกลับมาเนี่ยมีเสียงเรียกนบ เป็นเสียงผู้หญิงใหญ่ๆ ใช่ไหม
ใช่ครับเข้มแข็งมาก
โอ้แสดงว่าเขาเริ่มมาเหมือน มาแบบสะกิดบอกคุณพ่อนบละเป็นลางๆว่าไม่พอใจนะไม่พอใจแต่สิ่งที่ยังสงสัยอยู่ในระหว่างเรื่องเล่าเนี่ยมันจะมีช่วงของผีผู้หญิงนะฮะที่มีบาดแผลเต็มตัวเลยมากับลูกตัวเล็กๆเนี่ย
ๆครับ
บาดแผลเต็มเหมือนกัน จะมีบางช่วงหนึ่งที่เหมือนกับผู้หญิงคนนี้เธอจะคงบอกว่า เหมือนคล้ายๆถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนมึงไปเอาอะไรของอะไรใครมาอะไรเงี้ยถูกไหมฮะผมก็เลยยังสงสัยว่าแล้วคุณพ่อนบเนี่ยไปเอาอะไรมาคุณปู่บอกไหม
อ๋อเออคือต้องพูดก่อนตอนนั้นเสียงอาจจะไม่ชัดคือเหมือนเขาบอกว่า มึงทำอะไรกูประมาณนี้ฮะ
อ๋อมึงทำอะไรกู
ประมาณแบบ ใช่ ก็เหมือนแบบว่าเขาไปเล่นข้างบนกระโดดหยองหยองเหมือนแบบอาจจะลบหลู่เขาไม่ให้ความเป็นส่วนตัวของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าพอทราบมาทีหลังว่าหลุมศพนี้คือระยะเวลา20 ปีได้แล้วนะครับ
ครับ
20 ปีกว่าๆแล้วพอก็หลุมศพนี้
อืม อืมแล้วพอจะทราบไหมว่าหลุมใหญ่ๆที่คุณพ่อไปเล่นเนี่ยเป็นหลุมของใคร ทำไมถึงเหมือนมีอาฆาตแค้นเกิดขึ้นน่าจะมาจากหลุมนี้ถูกไหม
ใช่ครับแต่พ่อผมบอกว่าก็ไม่ทราบเพราะว่า ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เข้าไปยุ่งกับป่าช้ากันเลยใช่
ไม่เข้าไปยุ่ง เอออ๋อเหมือนกับว่ามึงมาทำอะไรในที่ของกูโอ้
ใช่
โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วแล้วคุณปู่ก็บวกกับความที่อดีตเคยเป็นพรานมาก่อนด้วยเหมือนกันแล้วผมก็เชื่อว่าสิ่งที่คุณปู่ได้บอกคุณพ่อไว้ว่า
ใช่ครับ
เนี่ยสิ่งที่ปู่รู้อะว่าแกเข้าไปอยู่ไปเล่นในป่าช้าเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าคุณปู่น่าจะมีของเล่นของพวกแบบกุมารอะไรสักอย่างแล้วติดตามลูกแกไปอ่ะ
ใช่ครับ พี่ตั้มขอเสริมนิดนึงนะครับ
เออ
เรื่องเล่าของผมกับพ่อผมเนี่ยมันดูจิ๊บจ๊อยไปเลยครับถ้าเทียบกับเรื่องของปู่ของผม
เฮ้ย เหรอ
ใช่ครับมันมีหลายเรื่องมากๆคือมันเป็นซีรีส์ได้เลยอะครับไม่ว่าจะเสือสมิงเอยอะไรเอยหรือคนแบบ เป็นผีมาเอยแบบปลอมตัวมาเอยเข้าสิงเอยมันมีเยอะมากแต่ว่าก็ค่อยๆไว้โอกาสต่อๆไปครับ
เหรอ ก็ขอบคุณน้องบอยมากไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับน้องบอยนะ
ครับครับสวัสดีพี่ตั้มครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ